สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่นาจะมาอัปเดตลูกนกที่พี่นาเก็บได้เมื่อวานนี้เนาะ พี่นาทราบชื่อของเขาแล้วนะคะ เขาชื่อว่านกกินปีค่ะทุกคน นกกินปีคือนกกินน้ำหวานนั่นเองนะคะ โอ้โห เจองานใหญ่เลยทุกคน พี่นาต้องหาน้ำหวานมาให้เขากินเนาะ ก็ ตกลงมานะจากต้นมะม่วงสูงๆ ตกมาทั้งรังในรังมีอยู่ตัวเดียวนะทุกคน เนี่ย เออ แล้วก็ไม่เป็นอะไรด้วยนะ แต่หิวเนาะ พี่นาก็เลยเอ่อ มาทำน้ำหวานให้เขากินเนาะ ตั้งแต่เมื่อวานนะพอได้น้ำหวานไปเนี่ยเขาสดชื่นมากๆเลยทุกคน เขาแบบว่าดูมีเรี่ยวมีแรงนะ เออ เขาบอกว่าระยะหนึ่งอ่ะเขาจะต้องกินหนอนเพื่อเป็นโปรตีนเสริมให้เขา แต่ช่วงนี้เขากินน้ำหวานก่อน พี่นาลองเอาหนอนให้แล้วเขาก็ไม่กินนะคะ กินน้ำหวานนะทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเขากระปี้กระเป๋านะคะ เช้ามาเนี่ยนะเขาก็เรียกพี่นาเสียงน่ารักเสียงเจ๋ยแจ้วเลยนะ พี่นาก็คิดว่าไปซะแล้วไม่ค่อยกล้าเปิดดู เอ๊ยยังอยู่หรือเปล่านะ พี่นาตั้งชื่อของเขาว่า อ่า ไอ้ไอ้ข้าวต้มนะ อืม เออ ตั้งชื่อว่าข้าวต้มนะทุกคน ตั้งชื่อแหละพี่นาเป็นคนชอบแบบเนี้ย เนี่ย พี่นาก็ เออ คิด คิดว่ามันน่าจะรอดนะ หลังจากที่ได้กินน้ำหวานเนาะ ก็ทำไงได้ทุกคน เขาตกลงมาแล้วเราจะปล่อยเขาก็ตายเนาะ เอามาเลี้ยงก็เผื่อจะรอดบ้างนะ เดี๋ยวเขาแข็งแรงก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเนาะ ไปศึกษาแล้วนะ เขามีอาหารให้กินด้วยนะ เดี๋ยวโตก่อนนะ ถ้าเกิดเขาไม่ไปพี่นาก็ต้องสั่งอาหารมาให้เขากินเนาะ เนี่ยเขากินน้ำหวานแบบนี้ทุกคน พี่นาใช้แบบว่าน้ำหวาน เอาคัตเติ้ลบัดไปจุ่มนะทุกคน เรามาให้เขาดูด เขาดูดน้ำหวาน เพราะว่าลิ้นของเขานั้นมันจะแบบว่าแหลมแหลม แหลมแหลมเหมือนเข็มเลยทุกคน เวลามันจะกินน้ำหวานจากดอกไม้มันก็จะใช้แบบว่า อ่า ปาก จิ้มลงไปแล้วก็เหมือนกับแบบว่าบินเหมือนควงสว่านอะไรแบบนั้นเลย เคยเห็นค่ะ เคยเห็น เยอะแถวบ้านพี่นาจะมีนกแบบนี้เยอะเลยนะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะมาทำหล่นให้พี่นาต้องเลี้ยงนะคะ เนี่ยเห็นไหมเวลาเขากินดูดน้ำหวานนะ คอสังเกตตรงคอเขาก็จะแบบว่าเหมือนกลืนมิบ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 เนี่ยอืมต้องสังเกตดูนะ สดชื่นมากเลยพอเขาได้กินนะ เนี่ยทุกคน นี่เห็นไหม น่ารักนะเห็นไหมเห็นไหมกลืนแล้วกลืนแล้วเห็นไหม เนี่ยเขากินสองรอบแล้วตั้งแต่เช้าอ่ะ อือหือ น่ารักมากเลย เนี่ย เห็นไหมกินแล้วกินแล้วขอให้รอดเถอะพี่นาก็สงสารเขาตัวน้อยค่ะทุกคนตัวใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้งมือนิดเดียวเองอ่ะอืมพี่นาตั้งชื่อเขาว่าข้าวต้ม เหมือนข้าวต้ม <laughs> จริงๆแต่ก่อนนั้นนะตอนเป็นเด็กพี่นาไม่รู้หรอกว่าเขาชื่อว่านกกินปีเนาะพี่นาเรียกเขาว่านกนกต้มหรือนกส้มอะไรประมาณนี้เพราะเห็นเขาตัวน้อยๆเนาะตั้งชื่อให้เขาเรียบร้อยเลย เออแต่ชื่อเป็นในทาง วิทยาศาสตร์เขาชื่อนกกินปีนะ นกกินปีจริงๆอะตาม ปีกล้วยนี่ก็เหมือนกันเขาก็ชอบมาเจาะน้ำหวานนะนกชนิดนี้เนาะ ค่ะพี่นาก็พามาอัปเดตนะทุกคนว่าเขายังอยู่นะยังไม่ไปไหนนะพี่นาจะเลี้ยงเขาไปก่อนนะให้เขาแข็งแรงแล้วเขาอยากจะไปเขาบินได้ก็ให้เขาไปแต่ก็เกิดว่าเขาไม่ยอมบินไปยังวนเวียนอยู่กับพี่นาพี่นาก็จะเลี้ยงเขานะ จริงๆเขาเป็นนก คุ้มครองนะเป็นสัตว์คุ้มครองนะนกชนิดนี้นะทุกคนอยู่ดีๆจะไปจับเข้ามาไม่ได้นะ อันนี้พี่นาช่วยเหลือเขาเนาะ อ้าวอิ่มแล้วทุกคนเนี่ยอิ่มแล้วเดี๋ยวพี่นาจะให้ดูท้องพออิ่มแล้วท้องก็จะป่องเห็นไหมเนี่ยท้องก็จะเป็นสีเหลืองนะตัวนี้เป็นตัวเมียนะถ้าเป็นตัวผู้จะเป็นสีน้ำเงินที่คอนะคะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมอิ่มแล้วหนูอิ่มแล้ว น่ารักมากๆเลยจ้าพี่นาก็มาพามาอัปเดตเนาะ ค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะเป็นกำลังใจให้น้องข้าวต้มนะทุกคน เขาต้องรอดนะทุกคนเขาต้องรอด